เกมตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้จากซีรีส์เรื่องพิษรักชิงรางวัลเสื้อสุด limited ไปดูกันเลย ชื่อจริงนามสกุลของคุณหมอเปรมและแพทในเรื่อง ชื่อว่าอะไรคะ
คุณหมอเปรมสินี โชติพิจารณ์
โอเค
ชื่อแพทณภัทรธรนิสร
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะคำถามนะคะ ของขวัญชิ้นแรกที่หมอเปรมและแพทให้กันคืออะไรคะ
ที่หมอเปรมให้จะเป็นต่างหูค่ะรูปหัวใจส่วนที่แพทให้จะเป็นกล่องที่มีตุ๊กตาผู้หญิงสองคนเป็นบ้านกล่องเล็กๆ
อ่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ จะให้ทายชิ้นส่วนภาพนะคะ ว่าภาพนี้เนี่ยมาจาก อี พี ไหนฉากอะไร
อ๋อ
อ่ะ
อี พี สองครับ
ฉากอะไรคะ
ฉากกินก๋วยเตี๋ยวอะครับ
ใครกับใครกินด้วยแต่
อ่าจินนี่กับเจน่าครับ
ถูกต้องค่ะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่งว่าเป็นฉากไหนนี่
อ๋ออันนี้ อี พี เก้าฉากที่น้องจินนี่ Happy Birthday ให้คุณแม่
โอเค ก็คือจีนี่ก็คือคุณ
ก็คือหมอเปรมใช่
ใช่ในเรื่อง โอเค เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ชื่อเพลงประกอบซีรีส์ของเรื่องพิษรักเจ็ดเพลง
พิษรัก
อ่า
So This is Love Only I เธอคือคำตอบ รักเธออีก
รักเธออีกครั้ง
อ่าใช่
ครั้ง อ่าแล้วก็
หยุดมันไว้หัวใจ
ใช่หยุดมันไว้หัว
หยุดมันไว้จุดจุดจุดหัวใจ
เออรักแค่ไหนก็ต้องปล่อยมือ
ใช่ หยุดมันไว้หัว โอเคเจ็ดเพลงถูกต้อง โอเคลองสักเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ดังความ
ดังขวากน้ำ
ที่ฟัง
ที่ฝังลึกลงในใจ ยิ่งรักยิ่งจมลงไป
โอเค ซีรีส์เรื่องหน้าเราจะพาไปเล่นเกมอะไรกันอีก รอติดตามกันได้เลย
เปิดซับอังกฤษตลอด มันดีค่ะ มันแบบ
เปิด
ดีมากมันตรงกับบริบทมากอะ
ตรงมาก grammar โอเคมาก หนูชอบมาก